บันทึกนี้ผมจะพาทุกคนไปรับพลังงานดีๆกันนะครับที่วัดผาลาดสกทาคามีนะคำว่าสกทาคามีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงผู้ที่จะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียวนะครับแต่เราอาจจะเห็นการเขียนในโซเชียลนะครับว่าเป็นสกิทาคามีบ้างสกทาคามีบ้างเนื่องจากความเข้าใจผิดนะครับอาจจะเกิดจากการออกเสียงหรือการได้ยินได้ฟังมานั่นเองเนาะวัดผาลาดแห่งนี้เนี่ยนะครับมีความเก่าแก่อายุมากกว่า600 ปีเลยทีเดียวนะครับสร้างขึ้นนับตั้งแต่สมัยพระเจ้ากือนานะจุดที่ตั้งวัดผาลาดแห่งนี้เนี่ยมีห้วยผาลาดนะครับซึ่งเป็นธารน้ำตกห้วยแก้วนี่แหละนะครับไหลผ่านบริเวณวัดนะศิลปกรรมทั้งหมดที่เราเห็นในวัดแห่งนี้นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์ไทยลื้อนะครับพม่านะแล้วก็มีปนเปกับล้านนา colonial นะครับเล็กน้อยนะคำว่า colonial นี่ก็คืออาณานิคมนะครับเหตุการณ์สำคัญนะครับก็คือในปีพุทธศักราช 1927 ในสมัยพญาลิไทยนะโดยพระสุมนเถระเนี่ยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับขึ้นบนหลังช้างมงคลนะแล้วก็เดินทางขึ้นสู่ดอยสุเทพนะครับเมื่อช้างมงคลเนี่ยได้มาหยุดพักบริเวณวัดแห่งนี้นะครับจึงกลายเป็นสถานที่สำคัญที่มีส่วนร่วมในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาด้วยนะครับในยุคสมัยหนึ่งนะครับวัดนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานมากนะครับแล้วก็มีการมาฟื้นฟูบูรณะในปีพุทธศักราช 2534 นะและสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไป Energy Check In กันที่วิหารลือไทยนะครับที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนามว่าพระเจ้าอุ่นเมืองนะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณองค์นี้นะครับเมื่อทำการจับคลื่นพลังงานผ่านอักษรรูนนะครับจับได้รูนเฟฮูฮากาลาสอันซุสนะหมายถึงพลังงานแห่งความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับเปรียบเสมือนเป็น booster ในการดำเนินชีวิตนะเฟฮูแล้วก็มีพลังแห่งการขจัดอุปสรรคและเภทภัยจากฮากาลาสนะครับพลังแห่งสัจจะและความซื่อสัตย์โดยรูนอันซุสนั่นหมายความว่าถ้าผู้ใดตั้งใจมาปฏิบัติธรรมนะครับด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสนะหรือว่าการมาเยือนเนี่ยด้วยอาการสำรวมมีสติมีสมาธิทุกย่างก้าวที่อยู่ในบริเวณวัดนะจะได้รับพลังงานเหล่านี้ติดตัวกลับไปโดยที่ไม่ต้องร้องขอนะแต่นะครับสำหรับสายมูนะที่ชอบขอพรนะครับก็สามารถทำได้นะให้เป็นที่บริเวณวิหารด้านหน้านะครับที่อยู่ติดถนนก่อนที่จะลงไปวัดนะครับจะมีวิหารตรงนี้อยู่ด้านหน้าจับคลื่นพลังงานออกมาแล้วนะครับได้เป็นรูนวุนโยรีเวิร์สนะครับทีวัสแล้วก็เอวาซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าให้คุณเนี่ยลงไปนะครับปฏิบัติภารกิจด้านล่างให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับจะทำบุญจะบริจาคทานนะครับจะสวดมนต์จะวิปัสสนาก็ตามนะหรือว่าจะเป็นการแวะมานะครับสักการะกราบไหว้แล้วก็นั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะพอได้รับพลังงานดีๆแล้วเนี่ยนะครับอยากจะขอพรอะไรสักข้ออย่าเพิ่งขอข้างล่างขึ้นมาขอด้านบนตรงนี้นะครับขอเพียงอย่างเดียวนะถ้าคุณรักษาศีล5ได้โดยเฉพาะนะครับสุราเมลัยนะครับศีลข้อ5สำคัญมากจากบุญโยกับหัวเนาะก็จะได้รับพลังงานแห่งชัยชนะและความสำเร็จในทุกๆด้านนะและแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาพบกับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอให้รับพลังงานดีๆนะครับจากพุทธสถานแห่งนี้นะครับติดตัวไปตลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับผม